สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทำการขัดรถนะครับแผลที่ถูกเฉี่ยวมา แต่อันดับแรกเนี่ยเราต้องประเมินให้ได้ให้ได้ก่อนนะครับว่าแผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไหนนะครับ เช่นปกตินะครับก็คือจะมีเหล็กก็คือผิวนี่นะครับผิวรถเหล็กนะครับ แล้วก็สีรองพื้นนะครับ แล้วก็สีจริงนะครับ แล้วก็แลกเกอร์ ถ้ามันเป็นแค่ชั้นแลกเกอร์ชั้นแลกเกอร์นะครับ ชั้นบนก็คือไม่เข้าไปถึงเนื้อจริงเนี่ยอย่างเงี้ยขัดออก เดี๋ยวแผลที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยเป็นแผลที่เข้าถึงสีจริงนะครับ แผลที่เรากำลังจะเห็นนะมันก็เลยจะต้องมันก็เลยขัดออกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อ่าตรงนี้นะครับ เราเจอเป็นแผลที่ถูกชนมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาออกนะครับ ก็ใช้เป็นน้ำยาตัวเมเซน่านะครับ ผมจะเกลี่ยน้ำยาก่อนครับ ใช้ฟองน้ำที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ คร่าวๆออกไปแล้วผมเก็บอีกนิดเดียว ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้จากรอยที่มันเข้ามานะครับ ใส่เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกรอยนะครับที่ชนมาครับที่ถูกขูดมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาออก รอยนะครับปิดคดี ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นเลยนะครับ โอเคโดยรวมผ่าน